ช่วงเมาส์บันเทิง สามปีเต็มกับอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทสำหรับสาวเนสท์นิศาชล งานนี้เจ้าตัวเลยขอมาอัปเดตอาการล่าสุด พร้อมกับบอกวิธีรักษาในแบบฉบับของตัวเองให้แฟนๆได้ฟังกันด้วยล่ะค่ะ
ก็ถือว่าดีขึ้นมากนะคะ มันก็จะมาเป็นระยะระยะค่ะ คือช่วงที่เราทำงานหนักมันก็จะเหมือนมาเตือนว่าเราใช้ร่างกายเยอะเกินไปหรือเปล่าช่วงนี้ค่ะ ใช่ก็ถ้าช่วงไหนที่ไม่ได้ใส่ส้นสูงเนี่ยก็จะใส่แต่ผ้าใบเลยส่วนมากคนจะเวลาไปไหนเนี่ยก็จะมีผ้าใบหิ้วมาตลอดหรือว่าบางทีลืมจริงๆก็ใส่ส้นสูงโรคเนี้ยเวลามันอยู่บนส้นสูงนานๆมันจะเหมือนมันแอนหลังใช่ไหมคะมันก็เหมือนว่าคือเราเป็นมาอยู่แล้วอะค่ะใช่มันมันเคยปริ้นมาอยู่แล้วถ้ามันโดนอีกนิดนึงมันก็จะเหมือนว่าเอฟเฟกต์มันก็จะมาอีกแล้วค่ะแต่ก็เนี่ยก็จะดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็ออกกำลังกายแต่ก่อนออกกำลังกายหนักแต่หลังจากที่ออกโรงพยาบาลมาล่าสุดเนี่ยก็เบาที่สุดเลยค่ะไม่ยกเวทก็จะเป็นปั่นจักรยานซะมากกว่าแล้วก็เป็นพิลาทิสแล้วก็โยคะค่ะเนี่ยเป็นคนแพ้คอลลาเจนที่เป็น เป็นผงหรือพวกบำรุงกระดูกโดยตรงเนี่ยต้องกินจากเนื้อสัตว์จริงๆค่ะคือเนื้อปลาคนจะเห็นเนี่ยทานปลาเยอะมากเอะอะก็ปลาผักคือนี่คุณหมอสั่งจริงๆให้แบบทานคอลลาเจนจากปลาเยอะๆแล้วก็จะได้บำรุงกระดูกด้วยค่ะตอนนี้ก็ติดค่ะ ทานปลาทานมังสวิรัติบ้างเนี่ยค่ะคนก็จะบอกว่านี่เป็นสัตว์เหรอกินแต่พืชกินแต่ผักคือไม่ใช่คนเหรอคุณอะไรเงี้ยก็เลยว่าอ๋อก็สุขภาพตัวเองค่ะใช้แล้วกินจนติดด้วยล่ะค่ะมันรู้สึกว่าร่างกายมันเบาสบายดีด้วยก็รู้สึกว่าอยู่ได้นะไม่ไม่ไม่ต้องกินแบบสัตว์ใหญ่ก็อยู่ได้ค่ะ